สวัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับผม พามาชมฟาร์ม ไก่ชนนะครับ ภายใต้ชื่อฟาร์มน้องใบบัวฟาร์มนะครับผม ทางเราก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะก็ อัปเดตแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ช่องเด็กชายต้องนะครับผมจะถ่ายทอด อ่ากิจกรรมต่างๆนะครับผม ในการทำไก่ชนของทางพวกเรานะครับผมน้องใบบัวฟาร์มนะครับนี่นะครับผมที่มองเห็นอยู่เนี้ยนะครับผมก็คือส่วนของ ลูกไก่นะครับผมที่ทำการ เพาะพันธุ์ขึ้นมานะครับผมเป็นสายไก่ทองนะครับผมเป็น ฉลานไก่ทองนะเป็นฉลานไก่ทอง ในส่วนของ สุ่มพวกนี้มีประมาณสามร้อยกว่าสุ่มนะครับผมเนี่ย สามร้อยกว่าแม่พันธุ์นะครับ นี่เลย อ่า สำหรับลูกไก่นะครับผมต้องทำการจองนะครับผม อ่าต้องมี pre-order นะครับไม่งั้น อ่าไม่ทันนะครับผมเพราะว่า อ่ามีการจับจองกันเข้ามา ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม ก็ลูกไก่ตอนนี้นะครับผมก็ มีคิวไปถึงประมาณเดือน เดือน พฤศจิกายนนะครับผมนะ ก็ อ่าพี่ๆท่านใดสนใจในส่วนของ ลูกเจ้าไกรทองเอ้ยชั้นหลานเจ้าไกรทองโทษทีชั้นหลานเจ้าไกรทองก็ อ่าสถานที่ อ่า ทำการติดต่อก็อยู่ในเม้นท์เลยนะครับผมนี่นะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นแอปแดงหรือแอปฟ้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาพามาชมในส่วนของลูกไก่กัน ก็ลูกไก่ที่จะทำการส่งหรือเดินทางนะครับผมก็ จะประมาณ ขนาดนี้นะครับผม ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับนี่นะ นี่เลยนะครับผม ชุดนี้นะครับผมชุดนี้เป็นสายบิ๊กกับบวกเยียก้าวหน้าบวกกับปอวุฒนะครับผม อ่าชุดนี้แบ่ง คู่ละสองเท่านะครับผม อ่านี่เราพาชมเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะ ลูกไก่พวกนี้ก็จะทำการตีกิฟนะครับผมแล้วก็รอ ให้ได้ขนาดแล้วก็ทำการเดินทางสู่พี่ๆน้องๆที่ทำการจับจองกันเข้ามานะครับอ่าเดี๋ยวพาชม นี่นะครับ อ่า ก็ ช่วงแรกๆนะครับผมเราจะทำการ อ่า ให้แม่ไก่เลี้ยงก่อนนะครับผมแล้วก็ประมาณเนี้ยนะครับผม เราถึงจะทำการตีกิฟทำประวัติ นะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะพาชม ในส่วนของ อ่าการตีกิฟทำประวัตินะครับผม อ่าพี่ๆท่านใดสนใจกิฟติดปีกไก่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ทองแดง เอ้ยไม่ใช่ทองแดงทองเหลือง กิฟสีอลูมิเนียมกิฟสีเงินกิฟพลาสติกนะครับผม ก็ อยู่ใน ลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยเอ้ยใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยว อ่ามาชม น้องๆเขาตีกิฟไก่กัน อ่ะนี่นะครับผม นี่ก็ทำการ จดชื่อพ่อพ่อพันธุ์นะครับแล้วก็ทำการ ตีเส้นเพื่อลงประวัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกิฟติดปีกไก่นะครับผม นี่ เราก็ทำการสลักชื่อนะครับผมเนี่ย พ่อเจ้าขุนเดชนะครับพ่อเจ้าขุนเดชนะ ก็ตัวกิฟก็จะเป็นสีส้มนะครับของทางฟาร์มจะเป็นสีส้มเป็นหลักนะครับ อ่ามี number นะครับผม มี number นะครับ มีชื่อพ่อพันธุ์ นะครับผม บี บี นี่ย่อมาจากใบบัวนะครับอ่า ก็เดี๋ยวทำการตีกิฟกันนี่ก็จะเป็นครีมหนีบนะครับครีมหนีบก็จะมีสองแบบนะครับผมอีกแบบให้เขายืมไป อ่าเดี๋ยวจะได้ไปทวงเดี๋ยวจะได้มาขาย <laughs> เดี๋ยวพาชมนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาชมการทำประวัติลูกไก่ <coughs> ตีกิฟกันนะครับผม อ่านี่เราก็จะเขียน ชื่อพ่อ วันเกิดนะครับผมแล้วก็แม่นะครับ แล้วก็ทำการ ตีกิฟไก่อ่าอันนี้ นายแบบนางแบบของเราใช่ไหมป๋า
ใช่ใช่ครับใช่
อ่านี่ ลงประวัตินะครับผม ทำการตีกิฟ แจ๋วหกตัวชุดนี้
ตายอ่ะ
ขอ ชมการติดกิฟหน่อยนี่แล้วก็จะทำการติดปีกที่ไม่มี เส้นเลือดนะครับผม อ่าอันนี้ลดปัญหาการ
กิบหลุด
กิฟหลุดอ่า อ่ะเรียบร้อยป๋าขอชมหน่อย แค่นี้นะครับผมติดเผื่อโตด้วยนะครับโอเคครับผม ก็สุดท้ายพามาชมบรรยากาศ ลูกไก่เกิดแล้วนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวพาชม อ่านี่ ออกลูกแล้ว นี่นะครับผม อ่า พวกนี้เป็นชั้นหลานไกรทองเจ้าไกรทองกตัญญูฟาร์มนะครับผม นี่ออกมาเป็นแถวเลยนะครับผม อ่านี่ก็ออกแล้วนะครับผม ผมเพิ่งเคลียร์รังเมื่อเช้า อ่านี่ก็ออกแล้วนะครับนี่ นะมาเป็นทอดๆเลยนะครับ เพียบเลยวันนี้ กำลังออกนะครับผม พวกนี้เราไม่สามารถไปฟักในตู้ ไอ้นี่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะล่วงลงมารวมกันเราจะไม่ทราบสายพันธุ์ของเขาที่แท้จริง เรียงกันมาเลยยาวๆเลยนะครับผม ไหนเอ่ย นี่มีลูกแล้วล่ะนี่เห็นไหมอ่าเรียงกันมายาวๆเลยนะครับผม นี่ ก็ยังไงฝากติดตาม อ่าช่องเด็กชายต้องนะครับผมหรือซุ้มไก่ชนน้องใบบัวฟาร์มนะครับผมสวัสดีครับ